รู้จักทอล เกียรติศักดิ์นักร้องหนุ่มที่กำลังเป็นข่าวกับกระต่าย พรรณนิภา ทอล เกียรติศักดิ์รู้จักกันในชื่อโทนี่วงมหาเสน เกิดวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดขอนแก่น ทอล เกียรติศักดิ์เป็นครีเอเตอร์และยังเป็นนักร้อง มีผลงานผ่านช่อง YouTube ออกมาให้แฟนๆ ได้รับฟังกันเรื่อยๆ โดยก่อนหน้านี้เขาเคยคบหากับแฟนเก่า มีชื่อว่าอีฟ โดยทั้งคู่คบหากันมา เจ็ด ปี ก่อนที่จะเลิกรากันไป เพราะว่าไปต่อด้วยกันไม่ได้ ทอล เกียรติศักดิ์ถือได้ว่าเป็นนักร้องคู่จิ้นที่มีความสนิทสนมกับกระต่าย พรรณนิภาเป็นอย่างมาก โดยทั้งคู่มักจะมีการโพสต์แคปชั่นชวนแฟนๆ ให้มารับชมผลงานของกันและกัน และคอมเมนต์ชื่นชมกันและกันอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งหนุ่มทอนนั้นก็มีผลงานเพลง cover ในเพลงสวยขยี้ใจ ลงในช่องของกระต่าย พรรณนิภารวมไปถึงยังมีผลงานเพลงที่ร้องคู่กัน อีกทั้งทั้งคู่ยังมีอีโมจิคู่กัน เป็นกระต่ายกับเต่าที่สื่อถึงทั้งคู่อีกด้วย